วางคิวเข้าแนวแทงก่อนนี่ ของเหลี่ยม3 ส่วน 4
ไม่เอาคิวใครมาวะเนี่ย
เป็นไง
สวยนะ
คิวยำจันนี่
ครับสวัสดีพี่
ดีครับ
แล้วทำไมวันนี้ไม่ได้ขับรถยนต์มาพี่
แว้นมอไซค์ดีกว่า
มาเหรอ
พี่ไม่ชอบรถติดพี่ไม่ชอบอะไรที่มันขวาง
อ๋อ แต่อันนี้มันก็ร้อนนะพี่
ไม่หรอ
แทงเออย่างเดียว สวย
คิว
อ้าว เดียมครึ่งไว้ก็
โอ้ไม่รับ
วางคิวดู วางคิวไปตรงขอบลูกสีอะ แนวแทงอะอย่างนั้นแหละมองไป แล้วก็ยุบลงไปล็อกคิวเฉยๆไม่ต้องไปดูตรงนั้นหรอกตรงนี้ก็ตั้งไว้แล้วครึ่งใบ
สอนผมบ้างเหรอ
หนึ่ง เศษ1 ส่วน 2
สอนผมมั่ง
ท็อปจันจะต้องสอนนี่คือ
สอนนี่
ว้า แล้วก็ส่งไปตามแนวแทงนั่นแหละไม่ต้องทำอะไรหรอก ลงเองมัน น่านเห็นป่ะ
อยากมีแฟนเป็นนักสนุกสักคนไหม
โง่ท็อปจัน